ไปฉี่ได้ลูก ไป ตอนนี้ อี พี สองแล้วนะทุกคน บายบาย โหรุนเลย น้ำรั่ว รอไม่ได้หรือไง พี่คนใหม่ก็คือโกโกวาอยู่แล้ว สวัสดีค่ะคุณโกโกวา สวัสดีค่ะผมไปก่อนนะครับ ไอเด็กโง่นี่ มานี่ไง มานี่เลย มาใกล้ๆมานี่ อันนี้ไม่ต้องเกี่ยวไป มานี่ อืม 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 อืมป้าหนึ่งป้าหนึ่ง ป้าหนึ่ง อืม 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 อืมมาเล่นเลย นี่ นี่เอาเล่มนี้ นี่แน่ เออ โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ อืม เด็กน้อยตัวเล็กเอง นี่ นี่ ตบหน้าให้ นี่ เย็นต่อมา อะไรเสียงปึ้งปังปึ้งปังวะเนี่ย เอ้าหนูไม่ฉี่ทำไมอ่ะ เป็นนิ้วหรอกนะไปไปฉี่โกโกว่าเปลี่ยนเองเหรอ เออขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าน้องทำเองนะคะ อย่าพูดมากคุณผิดไป ไปแหกคุกใช่ไหมไปไปเลย ไป อย่ามายุ่งกับลูกฉันลูกฉันยังเด็กอยู่ โอ้ยพ่อ อีพ่ อย่าร้องไห้นะลูกพ่อลูกพ่ออย่าร้องไห้ ลูกพ่อนะลูกพ่อ ลูกพ่อนะ ไม่ร้องไห้นะ นะคะไม่ต้องร้องไห้นะคะเอาลูกขอโทษ ดูบัตรทิน โอ้ย ไป ไป เอาขอโทษ
นิปปอนเพจเหนือชิวยังมี
เอา ยังไม่ทันอะไรเลยมีโฆษณา ไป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 ฉี่ลูก เป็นนิ่ว ไป นี่ก็ปวดฉี่นี่ก็ปวดฉี่ ขอโทษลูกไม่ดีไหม ขอโทษลูกขอโทษ เมื่อกี้พ่อไปโยนทิ้งพ่อโยนทิ้งแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยว อ๋ออ๋อลูก ลูก ใจลูกว่า ลูก เป็นอะไรไม่ได้เอาลูกกัน ลูก ลูกทะลุ ลูกทะลุ ลูกทะลุอะไรอ่ะลูกทะลุ ตรงเนี้ยทะลุบ้านไปเลยอ่ะ ทำธุระเสร็จแล้วยัง ไปไปฉี่ ไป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 ฉี่ไป เดี๋ยวว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอลูก งั้นไปทาศิลปะ เดี๋ยวรอ อี พี สามนะครับทุกคน